สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับร้านยุพินพรกันอีกเช่นเคยนะคะ คุณลูกค้าวันนี้แม่ค้ามีทรงมินินะคะ คุณลูกค้าค่ะทรงมินิจะเป็นรางไม้ประดู่นะคะ ตัวท้ายนี้นะคะ คุณลูกค้าจะเป็นท้ายไม้สักกำคอโบราณแบบนี้นะคะโก่งไกสแตนเลสแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าและรางตัวนี้จะเป็นรางไม้ประดู่นะคะ ฝังทองเหลืองนะคะ ความยาวรวมในชุดนี้นะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะคะ คุณลูกค้าค่ะช่วงชักอยู่ที่สี่สิบเซนนะคะ ทิ้งปลายยี่สิบห้าเซนค่ะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าจะได้อะไรไปบ้างนะคะ คุณลูกค้าจะได้ไกสแตนเลสแบบนี้นะคะ ไกสแตนเลสมี safe อย่างดีเลยนะคะ คุณลูกค้าปีกตัวนี้จะเป็นปีกอลูมิเนียมแบบนี้นะคะห้าสิบเซนนะคะ ความยาวอยู่ที่ห้าสิบเซนนะคะ และจะได้ roller ไปหนึ่งคู่แบบนี้เลยค่ะ ได้ยางไปหนึ่งเส้นนะคะ คุณลูกค้า ท่อพันสาย พี อี นะคะ พร้อมลูกดอกพร้อมใช้งานกันไปเลยนะคะ ชุดนี้ราคาเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่งฟรีค่ะ คุณลูกค้าเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ได้สวยๆไปแบบนี้เลยนะคะ ได้รางทองฝังทองเหลืองไปให้แบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะพร้อม roller พร้อมใช้งานแบบนี้กันไปเลยจ้าแกะกล่องปุ๊บคุณลูกค้าสามารถออกหมายได้เลยนะคะ คุณลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยค่ะด้ามไม้สักรางไม้ประดู่นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทโทรมาสั่งได้เลยจ้า